ป้าโถ Come on Come on
ลงมาแม่
Come on come on Come on down down.
เฮ้ยมันบ่มีหูเลยวะ
Hey yo no you you ข้าเจ้า you come on ลงมาหาพ่อมึงเดี๋ยวนี้ พ่อมึงอยู่นี่ Hey Hey พ่อมึงอยู่นี่ มาหาพ่อเร็ว แล้วเร็ว come on come on Hey Hey ลูกพี่เจ้า ลงมาหาพ่อมึงพ่อมึงอยู่ทางพี่ Hey
ใจจะไปด้วย
เจ้า
จะไปด้วยไม่สนใจ
เอ้ยพ่อมึงอยู่ทางพี่ มาหาหาพ่อเร็ว ลงมาลงมา
หนูคิดหนูคิดว่าน่าจะคิดได้
เฮ้ยแม่ มานี่
มันฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่ามันต้องฟังภาษาจีน
ภาษาจีนว่ะ
อืม
ตับขับตรงในตามไทย <laughs> ต่อไปตามมานี่ อ้าวมันเป็นหมาฝรั่งต้องบอกฝรั่งเด้ฟอนไฟเฟโฟไฟเฟไฟเฟ
เจ้า
นี่ของแท้มากแล้วบ่นี่
ลงมา
นั่น
มันกันนะ
เปิดทางหุ่นเนี่ยเปิดทางหุ่นทางนี้ลงเลย เออเปิดทางหุ่นทางนี้ลงเลย
มันสิไปหมุนหลังรถแล้ว
ปั๊บมาเจ้า ทางพ่อดีกว่า ลงมาลงมามาหาพ่อไม่เป็นไรหรอกมา เอ
มาไงมาไงอยู่นี่
อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอารถไป เอารถ เอารถ เอารถไป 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 เอารถไป
เร็ว
แม่ถือกล้องไว้
ว่าแล้วตัวว่ามันสิรุด ระวังสี่แยก อยู่ไสล่ะบัดนี้ขึ้นถนนแท้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ๆไสล่ะ ผู้ใดจับไว้ให้ ผู้ใดจับไว้
เกือบ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
หลุดบ่ได้เด้หลุดปั๊บมันออกหน้าถนนเลย โพดแล้ว ตัวตึงเนาะ
ตรงจริง
ตัวตึงตัวตึง ไปได้อยู่บังไหนล่ะ ไปได้อยู่บังไหน
แยก
ที่แยกบ้านยายแกนบ่ ป๊าดเห็นบ่บอกแล้วว่าจะให้รุดบักกันนี่ ตั้งนาขึ้นถนนใหญ่อย่างเดียวเลย
บอมันยางมาหาแบงค์เราแบงค์ไว้ใจมันมา
เอามา
ไม่ได้เลยนะ
รีแม่เรียกยายแม่ยายขี่จักรยาน
เฮ้ยแม่มันยื้อแม่มันยื้อมันยื้อ
เอาซะเอาช่วยยายหน่อย
มันบ่มันบ่ยอมเขาเห็นบ่มาเอามาเอา รุดรุด
เบิ่งเบิ่งมาเอาเองมา
มาเอาเห็นบ่บ่ยอมเขาเห็นบ่
เออ
โอ้ย คือแบบว่ามันกึ่งเขาอย่างเดียวเลย บักอันนี้
แม่งกระซับตีนแตกได้มันดีนะ
โง่ก็มาอีกแล้ว